ครับก็ขอพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 15 นะครับ มีนาคม 2563 วันนี้ผมนะครับ ก็มาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าทานยาไปแล้ว 20 วันนะครับ แล้วก็กลับมารับใหม่นะครับ อันนี้ผมถ่ายเป็นบรรยากาศนะครับ ที่เข้ามารับยานะครับ ก็จะมีรถจากสถานที่ต่างๆนะครับ จากกรุงเทพนะครับ ส่วนมากจะเป็นกรุงเทพนะครับ ที่เข้ามาให้คุณหมอทำการรักษานะครับ หรือว่ามารับยาหม้อนะครับ ส่วนด้านนี้ก็เป็นร้านค้าอันนี้เป็นบุคคลที่เข้ามาทำการรับการรักษามารับยาหม้อนะครับ คุณหมอจะเปิดนะครับ ลงทะเบียนกรอกประวัตินะครับ 6 โมงเช้านะครับ เรียกว่าไปจองคิวนะครับ ตั้งแต่ 6 โมงเช้านะครับ เมื่อลงทะเบียนกรอกประวัติเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาลงรายละเอียดตรงนั้นด้านนี้นะครับ ยาหม้อนะครับ ชุดหนึ่งก็160 บาทนะครับ ก็จะมีพานสำหรับที่จะไหว้ครูนะครับ 24 บาทนะครับ แล้วเมื่อเสร็จจากระเบียบตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการที่คุณหมอดำก็จะมอบยาให้กับเรานะครับ ทางด้านนี้นะครับ อันนี้ที่เป็นการถ่ายทำอยู่นะครับ ซึ่งหมอดำให้การรักษากับผู้ที่มานะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ เว้นวันพระนะครับ วันพระจะไม่มีการทำการรักษานะครับ เมื่อได้พานนะครับ ท่านต้องไปไหว้ท่านท้าวสักกะนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของหม้อยานะครับ ที่อยู่ด้านโน้นนะครับ คุณหมอดำ นะครับ
ขาขวาไขมันเลือดเบาหวาน ความดันปวดหลังปวดเอวคันตามหนักยังหายไปชื่อออกนะยำเส้นยำ ของมวยของทอง เขาเคยมากินไหมเนี่ย
จะใครไปเชิญมา
ต่อจะยับ หายยังหาย หายกินแล้ว หาย สันทัดปานทอง สันทัดปานทอง คุณเรือนสารเห็ด คุณเรือนสารเห็ด ทางของแท้ภูระเนียภูพระเนีย ไอ้เรือ
ครับอันนี้เป็นการเรียกไปรับ หม้อยานะครับ
เขาบอก
ครับ เป็นโรคเอดส์โรคเกาต์โรคเบาหวานโรคความดันสูงนะครับโรค พุ่มพวงนะครับ โรคสะเก็ดเงินโรคด่างขาวนะครับ
เพราะเก่าเราก็ต้องเอาหม้อมา
ยาหม้อหนึ่งนะครับต้มกินได้20วันนะครับ ก็ต้องมารับใหม่นะครับ ลองดูในคลิป นะครับก็จะมีรายละเอียดเรื่องการต้มยานะครับต้มหม้อยา ครับคุณพ่อหมอขี้เหล็กนี่ยานะครับที่เอามาส่งนี่ครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย คุณหมอจะทำการ แจกนะครับ หรือบัตรคิวให้กับ ผู้ที่มานะครับถึงบ่าย2 โมงนะครับเริ่มจาก8 โมงเช้า ถึงบ่าย2 โมง นะครับ แต่การจับบัตรคิวนั้นเปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะครับ100 ท่านแรกก็จะเรียกก่อนนะครับ ส่วนที่มาสายเนี่ยก็ต้องรอตามคิวนะครับ
จะดีทราบ จิตอาภานะ เอาต่างๆได้นะครับกับ ยารักษา จิตอาภาเบาหวานหัวใจความดัน เป็นอะไรอีก ได้ที่เป็นเบาหวานน้ำตาลเลยแต่กินอาหาร เช้าเช้ากินอาหารครับ อรุณภูเด่น นางอรุณภูเด่น แล้วก็นายชาลาวิเวกแวว อรุณภูเด่นก่อน นั่งนี่นั่งกับพ่อลูกอีกนั่งนี่นะ นั่ง ใจ ทางต่างๆภาพนะครับกับ ยารักษานางอรุณภูเด่นเบาหวานกรดไหลย้อนงานหายกรดไหลย้อน ไขมันงานหาย ย้อน นายชาลา วิเวกแวว
รอตรงนี้แล้วกัน
ครับ ยารักษานางชาลาวิเวกแววครับแรกครับข้อเข่า
สับปะรดที่นี่อร่อยนะ หวาน ชิมไหม
เป็นร้านค้านะครับที่ขายอยู่ในบริเวณ นี่ก็เป็นที่จอดรถสำหรับ คนที่เข้ามา การรักษา